หมู่เฮาตัวคือสิว่าหมู่ใด
บอกแล้ว ก็แม่นงวดที่แล้วดันเอาเลขอันนี้ยังก็ เลขแต้มให้ว่ะโอ้โทษโทษ
ฮะ เอาให้ตะวิ่งบ่แม่นบ่
มันเป็นเลขแต้มนะเลขเจ็ดนะแต้มมันสามตัวบน <laughs> มันชนเจ็ดตัวเดียวเออ
ว่า
เลยโอ้ให้เลขแล้วผิดละสมน้ำหนาเราโทรมาตอนเฮาเมา
เออแม่เอ้ยว่าอยู่ สมพ่อมันบ่ถูก
<laughs> แต่ว่าพวกเขาถือกันกุ๊บถีบ
แล้วแต่เด้อบาดนี้ของบ่ให้มันถูกเนาะพอโทรมาให้ให้บ่ถูกบาดนี้
ไอ้บ่ถือขอโทษค่ะ
แม่นบ่ สำหรับมื้อนี้
เออล้านพุ่นน่ะล้านใกล้ๆมือออกกันเพราะมันบ่มีเวลาได้เฮ็ดแต่ว่า เลขวิ่งน่ะมาน่ะมาแล้วได้เฮ็ดแล้วแต่ว่า
อืม
จากกันกองกับผู้ละรอเพราะว่าตอนนี้เฮ็ดของขายและน้องสาวที่แต่งงานกับคนแคนาดากับมาพร้อมมาเดี๋ยวนี้
โอ้
ก็เลยยุ่งหัวหมุนหัวกุนอยู่เนี่ย เออ
ก็แสดงว่าคันโทรมานี่สิได้แต่วิ่งแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ถ้าโทรมานี่ก็ได้แต่เลขวิ่งจ้ะ
เออเลขวิ่งก็ได้นะครับผม
เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ
เอาเลขวิ่งก่อนบาดนี้เฮาเข้าไปเอาเลขจับคู่เลขจับคู่มื้อใด
เลขจับคู่ผู้แล้วประมาณ วันที่ เออวัน วันที่หนึ่งไป
อันที่หนึ่งเพิ่นบ่มื้อเมาเมาพุ่นแม่นบ่
มือเมาเมาค่ะ
โอ้มันสิบ่เมาคักซะบ่ล่ะผู้ให้สิบ่ตาฟางซะบ่
จ้ะ ないです。一個もないな、まあでも苦労入れないから。
โอ้พี่น้องฟังเอาเด้อฟังภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมเลยพี่น้อง
あ、明日なったらあるって言って、今日だけ勘弁して、あとเชียงใหม่やつの
อืม เออฟังแล้วเว้า
ไส้ถั่วของ明日。
ฟังแล้วเว้าไปมันสิได้เวลาแปดนาทีพอดี
あ、ごめんなさい。ลูกสาวมาถาม
ถามว่าจังไดล่ะ
ใส่อั่วกับไส้กรอกอีสานบ่มีบ่แม่มาสั่นบ่มีก็เลยบอกมื้ออื่นจังมีก็เลยบอกขอโทษลูกค้าด้วย
ว่า โอ้เพิ่นมักกินบ่ใส่กรอกอีสานน่ะลูกสาวน่ะ
บ่มีจ้ะมื้ออื่นจังสิได้
นัตสึมิ
แถวอยู่งานมันมีแต่ของสดนี่กะ จะเอาสดสดนะมีเหรอทำไม แต่ต้องไปตากแดดต้องไปพึ่งเองนะ
เออคือมันต้องไปถึงเองเขาจะให้เอามามา
เออตอนนี้ฟังเพิ่นขายของมานำพี่น้องพอได้จักแปดนาทีเนี่ยเพราะว่ามัน
เอานี่ละที่นี่ให้ให้ลูกค้าไปพึ่งเองเด้อ
เออ
เดี๋ยวหนูจะใส่ถุงมันใบใหญ่ๆเอาจักอัน
อืม เออ ฟังเพิ่นขายของไปนำพี่น้อง
ถูกละก็ถูกไปเลย เนาะ
เออเพราะวันบอกก่อนละ
เฮาค่อยเอาตัวเลข
มองบอก
ก็ถึงได้จุด
หกถุงน่าจะโอเคอยู่ถ้าแป๊บนึงสั่น
เออค่ะเดี๋ยวเอาอันพักใส่เลย
โอเคโอเคได้
โอเคแต่อันนั่นถูกหมดอ่ะ
ใช่ไงหนูก็ถึงบ่ไปแล้วหนูสิเฮ็ดอันนี้ไงยัดแล้วที่นี่ก็มัดแบบตาก อืมพึ่งแดดเดียว
แล้วก็ใส่ใส่หัว
ฟังฟังเพิ่นขายของของน้ำรถไทเฮา
จ้ะมื้ออื่นมื้ออื่น ขอโทษ
อืม
เพราะว่าบ่ไหวเพราะว่า แมงกระแตกมาก
เพราะว่าคันเว้าแต่ตัวเลขแล้วมันมันบ่ฮอดแปดนาที ฟังเพิ่นขายของฟังเพิ่นฟังเพิ่นขายของไปนำรถจัง
เหรอ โอเคโอเค
อืม
เดี๋ยวจะมาเอาไก่
โอ้ได้ขายดีปาน จนบ่ได้เซาตีนเซามือแม่นบ่
บ่บ่ได้เศร้าเลยโมโหให้น้องอยู่นี่มาเฮ็ดหยังตอนเฮาอยู่
โอ้น้องมาอย่างบ่สั่งเว้าเนาะเจ้าก็ได้
เอากระแทกกันเนาะ
อืม
บอก เอาเงินให้หนูหนูบอกกูไม่เอา
หืม <laughs>
เอาอีหลีอ้ายบอกของมันหลอนล่ะ
อ่า
เอาอีหยังเอาอ่ะ บ้าเปล่า
อืม
มันงงไหมมากันหมดเลย
เอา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 หันมาเว้ากับตัวเลขก่อน เอฟ ซี สิให้ดินี่ไล่เอากำลังอัดบันทึกเสียงอยู่ดิ
จ้า เอาบอกมาเดี๋ยว
เพราะว่าอยากให้ เอฟซีเพิ่นฟังตอนขายของไปนำหน้าขายอาหารการสั่งไปตามสั่งไปนำ
จ้า ค่ะค่ะเอามามาวิ่งเก้าเด้อวิ่งเก้า
วิ่งเก้าบ่
จ้า
เป็นจังไดก่องวดที่ผ่านมาให้เกตน่ะเป็นหยังคือบ่มีจักตัวเกตน่ะ
พอดีมันเริ่มกับของเบียร์เจ็ด
ว่าแล้วว่า เมา เมาลิ้นพันเนาะว่านี่ว่าซั่นดอก ให้แบบบ่มื่นหูมื่นตาให้เกตมาอย่างหน้าตาเสยเนาะเลขออกมามีหยังละบาดนี่
ให้เลขผิด
มีสอง
เลขแต้มสามตัวเจ็ดนะเริ่มพากันทำกิ่ง
ขอโทษ เอฟซี
โอ้ย
ท่าแม่ขอโทษ เอฟ ซี ท่าแม่
ขอโทษค่ะ เอฟ ซี ขา ขึ้นมามาใส่ถุงค่ะ
มื้อ
เอาถุงเงินใส่สิบสองวางค่ะ
อืม
ขอโทษ เอฟ ซี ค่ะงวดนี้วิ่งเก้าค่ะ
มั่นใจหลายเปอร์เซ็นต์บ่ว่าซั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าถามมา
มันไหนใส่ อ้าวมั่นใจอยู่ค่ะเพราะว่าเฮ็ดที่เฮ็ดแล้วค่ะ
บ่แม่นวินบ่แม่นบ่แม่นวินบ่แม่นเซ่ตัวที่ให้มานี่
โอเคนั่นแหละ อันวิ่นวิ่นใส่กองในตอนนี้
<laughs> วินใส่กอกบ่
วัดใส่กองอยู่ค่ะ
อืม
เจ้าก็ยังสิแซวข่อยหลายข่อยยังปวดหัวอยู่
อืม เก้านี่เฮ็ดออกมากันกันออกมาคักแล้วบ่เก้านี่
อันลูกค่ะ จ้า
กันออกมาแล้วบ่มีคู่จักคู่แน่บ่อาจารย์
มา ลงมาเก้าสี่
มักเก้าสี่ เก้าสี่คู่เดียวนี่บ่ครับ
จ้า ไปหัว หัวกันน้องสาว
หืม
น้องสาวที่เขาให้นะคะเห็นอย่าง
บ่
สั่นไม่อยากให้ปล่อย
ว่าเฮ้ยปล่อยโลดปล่อยโลด เอฟ ซี เพิ่นรอคอยอยู่
ได้ด้วยถ้าคิวค่ะ จ่ายเดี๋ยวนะถือก็ท่านจะว่าผมกดที่แนวให้ลูกค้ามีลูกค้าด่าหัวอยู่
ฮะ อืม
ใครพิษแต่จะคลองกันซื้อถือ คือมันบ่แมนเขาลืมบ่แมนหรอกเขาเมาแล้วเพิ่นก็โทรมาเขาก็นึกว่าหมู่เขา เอาใส่ถุงอีหล่ะ
อืม
อัน ปีนถุงแล้วก็เอานี่ยัดลงใส่อืม ข้างเนาะ เพราะว่าไปส่งเขาไก่พอมือแล้วเขาจะไป
ฮะสำหรับแนวทางตัวเลข
อันนี้บอมมาสาตากเนี่ยอืมจำได้ได้เลย
เซียนญี่ปุ่นพี่น้อง
เดี๋ยวเขาไปตากอีก
เราเด่นเก้ามาให้นะครับ วิ่งรูดไปที่เก้า เป็นบนหรือเป็นล่างล่ะอาจารย์
อ่า โอ้จักเลยเด้อยังมาถามบทลายแล้วถ้าหูปานนั้นก็คือสิรวยผู้เดียวแล้วงวดบางอย่างเนี่ยยังรวยหน่อยๆนึง
รวยหลายปานใดล่ะ
งวดบางอย่างรวยหน่อยๆค่ะ
รวยแต่เจ้าของตี
โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษที่ดีค่ะขอโทษ
บัดนี้งวดนี้มันใจหลายบ่งวดนี้เก้านี่
มั่นใจจ้ะ
หลายเปอร์เซ็นต์ยืนบ่คือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพันเปอร์เซ็นต์บ่
อ๋อ ก็ธรรมดาค่ะก็เลขเฮ็ดเลขวิ่งธรรมดาค่ะแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดหมดทุกสูตรเด้
ครับ ครับ
ยังบ่ได้อันนี้ถ้าจะเอาแท้ๆก็พู้นแหล้วตอนนี้มันยุ่งเนาะ
แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้คือให้เลขวิ่งมาก่อนมันบ่
หนุ่มนางอย่างจ้า เลขวิ่งค่ะวิ่งวิ่งเก้าค่ะ
เลข วิ่ง
แต่ถ้าให้มักมักเก้าสี่แค่นั้น วันนี้มัก
ให้มากมากเก้าสี่เม็ดเดียว
จ้า
บวกเลยบ่
หนูมักเก้าสี่กับเก้าสี่สี่เก้าอย่างประมาณนี้
อืม
เก้าสี่สี่เก้าถ้าเป็นเลขแต้มสองตัวก็เป็นแต้มสาม
บุ โอ้ยบ่ฮู้จักดอกแต้มคืออิหยัง
<laughs> เดี๋ยวจะได้ไปก็จะเลขเจ็ดเด้
<laughs> แต้มคืออะไรไม่รู้นะครับเอาสำหรับแนวทางตัวเลข วิ่งเงินล้านเซียนญี่ปุ่นนะครับงวดที่ผ่านมาเราบอกว่าเราวิ่นเราเซ่ว่าซั่นเราขออภัยหลายๆว่าซั่น งวดนี้
ไม่เฮฮะเอ็น ไอ้ายแล้วเป็นคนมาเอาบ่รู้จักเวลาเวลา
ไว้ก็เพิ่นสิไปรู้เนาะว่าเจ้าของวิ่นให้เจ้าของเซ่ก็บ่รู้แล้วเนาะ
เอ้ยเวลาคนเมากันแฮละแฮนกันมาเอานี่เนี่ย
เอาสำหรับสำหรับคลิปนี้
แยก
วิ่งเก้าอันบ่ครับอาจารย์
จ้าวิ่งเก้า
บ่เมาบ่
เก้าได้เลย
บ่แม่นเมาว่าเว้าตัวนี่
เพราะว่าตอนนี้กำลังถ้าเมากับเมาใส่กรอกนี่ล่ะ
โอ้ วิ่งเก้าตัวเดียว
เมาใส่กรอกใส่
วิ่งเก้าตัวเดียวโคโลจับคู่ให้ตัวใดก็ครับ
นมนมมาเก้าซี่ค่ะเก้าซี่สี่เก้า
เก้าสี่สี่เก้าเนาะ นะครับเอาเปอร์เซ็นต์ให้แน่จักร้อยจักพันเปอร์เซ็นต์บ่
โอ้ ทุกสิบาทจังซั่นก็เอาตามเดิมกับเคยมันก็ที่เฮ็ดมากอะคิดว่า จังใดหนูก็ว่าหนูสิรูดสำหรับตัวหนูนะหนูรูดรูดเก้านะหนูบอกเอฟซีก่อนว่า
ครับ รูดเก้า รูด รูดเก้าเลยมันบ่
ใช่ ใช่งวดที่แล้วหนูก็รูดหกงวดนี้หนูจะรูดเก้า
ครับครับ มันใจหลายเติบอยู่เนาะ
มั่นใจแล้วค่ะมั่นใจแบบรูดแล้วค่ะ
ครับผมจับคู่ให้เม็ดเดียวคือเก้าหยังก่อ
หนูถ้าหนูมักหนูมักเก้าสี่ค่ะ
เก้าสี่สี่เก้ากลับด้วยเนาะ
รับเลยค่ะทุกคนสื่อทุกคนนั้นเห็น
ครับ ครับ